สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมกลับมาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับผมพอดีวันนี้นะครับมีลูกค้าถามหาล้อ Toyota Corolla Cross นะครับเป็นตัวท็อปนะครับผมก็เลยเอามาไลฟ์เลยแล้วกันนะครับล้อตัวท็อปของเขานะครับจะเป็นล้อลายนี้นะครับจะเป็นลาย 5 ก้านตัว V นะครับหน้าเงานะครับสีรมดำ นะครับผมตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นล้อลายเดียวที่เป็นตัวท็อปในตอนนี้นะครับอนาคตมีตัว Minor Change นั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับถึงแม้จะอยู่ในตระกูลโคโรล่านะครับแต่เป็นขนาด 5 รูมาตรฐาน นะครับสามารถนำไปใส่กับรถเอาผ่านได้เวลไฟ แคมรี่วีโก้รีโวอินโนวาเอติมาใส่ได้หมดเลยนะครับที่เป็น 5 รูนะครับยกเว้นอัลติสวิทพิอุสโคโรล่าเซต้าพวกนี้ใส่ไม่ได้ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมด นะครับผมตัวนี้มีข้อดีตรงที่เป็นขอบ 18 ราคาถูก นะครับถามว่าถูกมากไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับมากแต่มันก็ถูกกว่าทุกๆตัวนะครับแทบจะทุกตัวต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับล้อพร้อมยางขอบ 18 ลายเนี้ย 20,000 กว่าบาทแต่ได้แล้ว นะครับได้ล้อสวยๆสีดำเงาใหม่ๆนะครับปกติต้องมี 30,000 บวกลบถึง 30,000 กว่า 40,000 แล้วแต่นะครับแต่ว่าตัวนี้ 20,000 กว่าบาทแต่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันว่าล้อแท้จริงหรือเปล่านะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเน้นล้อนะครับไม่ได้เน้นยางนะครับเพราะว่ายางผมก็ใส่ไว้ทั้งมือสองป้ายแดงนะครับนี่นะครับผมสัญลักษณ์โตโยต้านะครับอันนี้ล้อแท้ 100% นะครับแล้วก็เห็นไหมครับขอบ 18 กว้าง 7 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 40 นะครับแล้วก็มีตาเอ็นไก เห็นไหมครับเอ็นไกนะครับแต่ว่าตาเอ็นไกเนี่ยอันนี้เป็นของแท้แต่ล้อปลอมมันก็มีเขียนเอ็นไกบอกกันเพราะฉะนั้นเอ็นไกไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นล้อแท้หรือปลอมนะครับเราดูตรงนั้นไม่ได้ นะครับผมโดยประมาณ นะครับ ตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถที่ผมบอกนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ นะครับวันนี้ก็วันที่ 10 ธันวาคมวันที่ผมไลฟ์อยู่ นะครับก็อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับยังไงก็ เตรียมเดินทางนะครับไม่ถึง 20 วันดีแน่นอนเพราะว่าเราหยุดกันก่อนปีใหม่แล้วบางท่านลาล่วงหน้าเลยพักลมพักร้อนใช้หมดเกลี้ยงนะครับผมมันเป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้นะครับผมว่าปีนี้คึกคักแต่ว่าตอนนี้เห็นเขาบอกว่าโควิด -19 อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมครับก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าระบาดนี่คือทุกอย่างพังนะครับเราอาจจะต้องชัตดาวน์ นะครับเพื่อหยุดนะครับยังไงเราต้องช่วยกันนะครับสวมหน้ากากนะครับไปไหนมาไหนเพราะว่ามันก็ส่งผลถึงวันหยุดเราด้วยถูกไหมครับถ้าไม่ได้หยุดนี่ก็เฟลเลยนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าแทนที่จะได้พักผ่อนไม่ได้พักเลยนะครับผมก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์พระราม2ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ